ได้เยอะไหมวันนี้ อืม
ก็เลี้ยงแมงกะพรุนคะเขาซื้อตัวคะ
ตัวเป็นตัวตัวแปดบาทเก้าบาท
โอ้ตัวเป็ดบาทกบาทตรงนี้นะ
จากแต่ก้อนตัวกี่บาทอ่ะ
ฮะ
จากแต่ก้อนตัวกี่บาทอ่ะ
แต่ก้อนตัวห้าบาท
อืม
เดินลงเรียกไปสิ เราลง บ้านมาเข้ามา มาแล้วนี่
ไอ้กี่ตัวนี่วันนี้
ได้ร้อยบาทตัว
ตัวตัวอ๋อ
ได้เลยพันบาท
กับ <laughs>
กินไหมอ่ะ
เคยกินกับ
เออกินดีเห็นมัน
เรียกลบมาร้านลบเดี๋ยวเราเลย เรืออีเดนได้อย่างเดียว
เจ้าไม่เหยียบย่อมนานเลย ฮะ เจ้าไม่เหยียบ
ใช่ครับ
วันหนึ่งตกแลก็เอาปล่อยตัวตรงนี้
อืม
คุณเริ่ม
ครับ มันมันจะมีเป็นจุดจุดดึงวันแน่ครับช่วงไหน
ก็ ประมาณอีกสองเดือน
สองเดือนกันเลย
ครับ
อืม ตอนนี้ราคามันเป็นมั้งครับ
ราคามาดี
อืม
ก็เริ่มเริ่มต้นไม่ว่ามาหกบาท
อืม ตอนเนี้ยครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้จะ
หกหกถึงแปดบาท
อืมป้าแม่กับพูดกันเนี่ย
ช่วงนี้ก็ ถึงหมู่บ้านได้สัก
อืม
เพราะว่างานอื่นมันไม่ค่อยผ่านช่วงนี้
ก็คือ ไม่
ลงอันนี้ ไกลกันนะเดียว
ว่ามันเก็บอยู่
ครับ
มาไอ้เหรอ ไม่ไปนู่นมั้งเหรอ
ไม่ถึงถึงชั่วโมง
เทอมนี้เรามาช่วยครอบครัวหาแมงกะพรุน
ครับ
แมงกะพรุนอะไรคะ
แมงกะพรุนทะเลครับแมง แมงกะพรุนลอดลอดช่องครับ
ออกตรงนี้เลย ออกไปตั้งแต่กี่โมงคะ
ไป มันมีไปสองช่วงครับช่วงเช้ากับช่วงเที่ยง
อ๋อไปที่ไหนอะเราไปที่ไหน
ครับ ที่ หน้าเกาะกับ หลังเกาะครับ
อืมนี่ไปหาทุกวันไหมช่วงนี้
ไปทุกวันครับ
ได้มาเยอะไหมคะ
ได้เยอะบ้างมาเยอะบ้างครับ
ต่อวันนี้เราได้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ได้ ช่วงช่วงเช้าแปดสิบช่วงบ่ายหกสิบ
ตอนนี้ตัวละเท่าไหร่แล้วรู้ไหม
ตัวละ หกบาทเจ็ดบาท ครับ
เห็นว่าราคาดีกว่าปีที่แล้ว
ครับ
นี่เท่ากับพอปิดเทอมเรา หารายได้เสริมเหรอคะ
ครับ
ไม่
อ๋อ
มาจาเลย
ที่ตา
ไม่ ครับ ไม่เราลินเตา
เราเราเรา รู้บ้านเลขที่เราเลย
ที่กาวตะการ
อะไรนะใช้เวลานานไหมนี่บ้านนี้มา
เก้าวันก็ได้
วันจะนาน
ก็เทดินเนี่ย ฮะ ครับ
แมงกะพรุน เออมันจะเรียกว่านู่นนะ
มันจะอาเลยไม่ติดใจ
เรื่อง
ย่อยนี่ตัวนี้
แต่ว่าพอไปที่ดองแล้วนี่
แต่ว่ามันค่อย
พอดองแล้วก็ไม่ทันเองมันก็น้ำหนักก็ลดลง
ลดลดเรื่อยๆเลย
โบ
อันนี้กี่วันแล้วคะนี่
นี่ช่องครับนี่กล้องเมื่อวาน
เนื้อมันหมา
ครับทั้งรอยเลยนี่ยกไม่รอด แพ็คอะไรครับแพ็คกล้องครับ
ตัวเต้านี่ตัวตัว
พี่ชาย มาเขาตามตรงๆเลยว่า มันก็คือลงทองเหมือนกัน
แมงกะพรุนที่เราเอามานี่เป็นแมงกะพรุนชนิดไหนคะ
แมงกะพรุน อ่ามันเป็นแมงกะพรุน กระชองครับ
ซึ่งตอนนี้ราคามันคือมากเลย
ตอนนี้ราคาครับ ตกเป็นเจ็ดบาทแปดบาท ต่อเรื่องตัว คือเขาซื้อเป็นตัวครับ
จากปีที่แล้ว
จากปีที่แล้วปีที่แล้วนี้รู้สึกว่าน้อยพอพายุมาเร็ว ครับ
ปีนี้เราหาได้เยอะไหมคะ
ปีนี้เพิ่งเริ่มได้ทุกวันครับพอเดี๋ยวตอนนี้มีพายุแต่ถ้าว่าอีกสักพักลมเงียบนี่คือมันจะเยอะกว่าเดิมเพราะมันมาร์กข้างนอก ครับ
เราออกไปห้าเท่าไหร่อะคะ
เนี่ยแต่ไกลๆนี่ครับ คือไม่ต้องไปห้าไกล ไกลๆโกทุกคน นาเราเลี้ยงนาเปตา
ระยะทางเราได้ได้คะ
ระยะทางก็ บางทีก็ไกลนี่ครับสักประมาณสองกิโล มันไม่ไกล
ซึ่งต่อวันนี้เราได้ประมาณกี่ตัวคะ
ต่อวันแต่ละลำครับมันอยู่เฉลี่ยแต่ละลำครับพันละตัว บางทีก็ท่องเที่ยว อะไรได้พอสมควรครับ
ซึ่งเราเอาแมงกะพรุนนี้มาส่งที่ไหนอะคะ
เอามาทุ่งทุ่งเสเป้เลยครับผมมีเป้รับซื้ออยู่
เขาเอาไปทำอะไรอะเขาหลับซื้อเอาไปทำ
เขารับซื้อทุ่งทุ่งต่างประเทศครับ
ส่งต่างประเทศประเทศไหนอะคะ
สมัครเป็นเกาหลีใต้พวกญี่ปุ่นจีน ส่วนมากทุ่งประเทศเมืองนาว ครับ
ซึ่งคิดว่าปีนี้แมงแมงกะพรุนมากกว่าไหม
ปีนี้อาจจะมากกว่าทุกปีครับ เพราะแนวโน้มมันมันมาก
ซึ่งบอกโควิดนี้เราได้รับผลกระทบอะไรบ้างไหมคะ
โควิดนี้ ไม่มีครับ คืออยู่ไทยเล่นไม่มีเลยผลกระทบ
ก็คือว่าแมงราคาแมงกะพรุนก็ดีขึ้นกับ
ก็ดีขึ้นครับแมงกะพรุนดีขึ้น
ระยะที่จับอะค่ะ
ระยะที่จับนี่ก็มัน ช่วงสามเดือนเก็บได้
จากนี้ไปต้องดำเดือนเลย
อืม
ครับ
ก็น่าจะเป็นแมงกะพรุนลอดช่อง
ครับส่วนมากจะเป็นแมงกะพรุนชอง
จับตรง
เรือประมงส่วนมากจะประมาณ คือตักได้ทุกลำเลย
อืม
คือประมาณร้อยช่องร้อยลำ
อืมตอนนี้ที่ออกไปจับแมงกะพรุนนะนะ
ที่ออกไปจับนะครับ
ก็คือเกือบทั้งหมู่บ้าน
เกือบทั้งหมู่บ้านครับมีมีรายได้ทักนิด
อืม ค่ะ
ครับตอนนี้ครับตอนนี้สมัครแมงกะพรุนมันมันเต็มเลมด
เจ้ายังไม่มี
มีมี
อย่างอื่นมันทำอะไรไม่ได้
มีเรือมาจากที่อื่นกันไหมอะ
บอก อะไรครับ
มีเรือมาจากที่อื่นกันไหมอะ
มีเรือมาจากเตือนมีจากระนองจากกระบี่ภูเก็ตพังงามาทั่วครับ
อ๋อเข้ามาจับมาจับแมงกะพรุนแล้วก็ไป
เข้ามาจับ ครับ
ส่งขายต่างๆตามนู่น
คือ คือเรือสมัครมันจะตามมันจะตามเต่ากี
อืม
คือพอแมงกะพรุนขึ้นที่ไหนมันจะตามไปที่นั้น
อืม
คือใช้ได้แหละ
แต่ถ้าเมื่อนาซ้ำล้านจุดรับซื้อก็คือนี่ที่นี่
ครับ คือทีนี้ครับ
ที่นี่จุดเดียวใช่ไหมคะ
ครับ นี่ทีนี้จุดเดียว ถ้าว่าไม่มีพายุก็ ตอนลำประมาณหมื่นกว่าบาท จะแปดพันเพราะว่าตัวละแปดบาท หลังลำก็พันละตัวหลังลำมาหกเจ็ดร้อยตัว
อ่า
มันอยู่ในสภาพเรือ ครับครับ
อ่าคะ
อ๋อทั่วประเทศเลย
อืม
ราชระยองจันทร์อะไรคือซื้อหมดทุกที
มันแมงกะพรุนลอดช่องเนียนเขาเอาไปทำอะไรอะคะ
จ้ะ ทำอาหารเขา
อ๋อ
แบบว่าต่างประเทศเขา ไม่ว่าจะมีงานอะไรเขาเรียกงานเรือนเรือนงานอะไรของเขา คือประเทศเขาหนาวไงเขาต้องกินแมงกะพรุน
อ๋อซึ่งเราส่งประเทศไหนมั่งอะคะ
นะ นี่ของเกาหลี
อื
ญี่ปุ่น
ม
จ้ะ จีนเขาก็จะซื้อแบบข้าปันจีน
อ๋อซึ่งซึ่งในแต่ละวันเราได้ประมาณกี่ตันนะคะที่ว่าเรารับซื้อ
มันแมงกะพรุนนี้ มันขายน้ำออกไง
อ๋อ
เราซื้อเยอะแต่พอแห้งเลยมันได้นิดเดียว
อ๋อ
จ้ะ
เมื่อเมื่อส่งไปต่างประเทศเนี่ยค่ะเราราคาประมาณเท่าไรได้เวลาเราส่ง
ไม่ดีตอนนี้ตัง ตังมันลงด้วยนะเนาะ
อืม
ตังมันมันมัน คือของเรามันแข็งกว่า อ่ะ
มีวันหนึ่งข่าวได้ได้ครับ
วันนึงไม่แน่มันเหลวเตะคืนลม
เฉลี่ยประมาณ
เนาะ
อืมขึ้นอยู่กับคืนลม
ตอนนี้ไม่มาวันสามสี่พันแต่เพทางฝั่งนู้นเขาซื้อมา
อืม
แต่มานี่คือขัว แมงกะพรุนนี่ถ้าเจ็บคือเจ็บมากเงินล้านให้ในแป๊บตาเลย
อ๋อ
อ่าอยู่
กล้องกล้องมานี่
เพราะว่าช่วงนี้ไม่ว่าอะไรแมงกะพรุนข้าวกุ้งห้อยปูปลาอะไรมันก็จะจำไม่ได้
ค่ะ
ถึงในข้องที่ว่า อะไรจะเปรียบความ ข้องที่ไม่มีขา
ค่ะ
จะลอยขึ้นหาดจะหนาวจะเปื่อยเอามาใส่เกลือมาต้มมันกุ้งแห้งอะไรไม่ได้ แต่พวกเรามาแปรมีค่ามหาศาล
ค่ะ
เรือแต่ละลำถ้าซื้ออ้วน ถ้าคนไม่มีตังห้าหกหมื่นก็ไม่ได้แต่นี้แขกเขาทำเจ้าวิ่งอันร้อยกว่าบาท
ค่ะ
ซื้อน้ำมันเลยไม่มีตังไปเคเขาขนสองสามร้อย ข้าวมาเดียวก็คือไปจ่ายค่าน้ำมัน
ค่ะ
อ่า
เอ่อแม่ค้าคนกลางใช่ไหมอ่า
จ้า ส่งเงินบริษัทเขาส่ง
ค่ะ
อันนี้ เจเติม
แล้วก็จะมีบริษัท
จ้า
เอารถมารับ
จ้า
อ๋อ
ไม่ใช่บริษัทไม่มารับคือพาไปแพ็คข้างบน
อ๋อเราพาไปแพ็คส่งไงข้างบนค่ะ
จ้าไปแพ็คที่แม่กลอง ตอนนี้ไม้นี่ที่ทำมาก็คือกระบี่ได้ไม่เยอะมาได้กระบี่ประมาณหกแสนกว่าตัว
ซึ่งตรังนะคะ
โอ้ยเนี่ยอ่า ถึงกาทีนู้นที่สตูลมาได้หมื่นกว่าตัว
อืมซึ่งมันดีตัง
อำเภออำเภอตาเปติดรังตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยหมื่นกว่าบัวในบ้านใน
ประมาณเท่าไหร่ได้ไหม
ในบ่อนี่หมื่นกว่าตัว
มันกับตัว
จ้าแบบว่าเรือทุกมาห้าหกห้าร้อยว่าหกร้อยตัว
อืม
พอมามาทำเสร็จแล้วมันจะได้ประมาณสองกระบะนี้เอง
อืมอ๋อได้ค่ะ
มันไม่ได้ อ่า
โอเคค่ะ
มันจะได้แค่ประมาณสองกระบะนี้ แต่ตัวระดับนี้มันก็อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบตัวต่อหนึ่งกระบะและมันก็จะไม่เกินยี่สิบห้าโล ที่ว่าเราเราเอาขึ้นรถไว้ น้ำหนักทางกระบะหกสิบห้าโลแต่พอเขาไปแยกไส้เขาไปตังมันจะสุดลงเลยลงเลย มันจะบางไกลๆ กระดาษที่เขาห่อโรตี
อืม แล้วก็ไปคัดไส้อีกทีนึงค่ะ
อ่า อ่าอ่าไม่เขาไปตังน้ำเองไง
เอาไปตั้งน้ำเองด้วย
อย่ามันก็เลือกประมาณไม่ถึงยี่สิบโลโอ้ยไม่ถึงยี่สิบห้าโล
ค่ะ อืม
จากหกสิบห้าโลนะ
ค่ะ
รถทุกไป นี่สิบหกตันดังกระบะแบบนี้ ไปชั่งอย่างนี้ก็ได้ห้าตันกว่าๆ